ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงมิจฉัตตะความผิด และสัมมัตตะความถูก แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิจฉัตตะเป็นไฉน ความเห็นผิด ความดำริผิด การเจรจาผิด การงานผิด การเลี้ยงชีพผิด ความพยายามผิด ความระลึกผิด ความตั้งใจผิด นี้เรียกว่า มิจฉัตตะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมมัตตะเป็นไฉน ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การเจรจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความพยายามชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจชอบ นี้เรียกว่า สัมมัตตะ